ก็จะมาพูดถึงเตาโทริยากิทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยก็คือ ทำ มันเผือก ปิ้ง ลูกกลมๆมันเผือกปิ้ง หรือไม่ก็ห่อหมก ห่อหมกเป็นลูกกลมๆ แล้วก็ ข้าวเหนียวปิ้งข้าวจี่ ข้าวจี่เป็นลูกกลมๆ แล้วก็ ไอ ไข่ตุ๋น เป็นลูกกลมๆเอาไข่ใส่แป้งด้วย แล้วก็ เตาโทริยากิทำอะไรได้อีก ทำ อืม แค่นี้ก่อน